เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับก็สองรายการเหมือนเดิมทั้งเพชรยินดีและก็วันลุมพินีวันนี้แปดธันวาหกหกครับผมไปที่เพชรยินดีกันก่อนนะที่นานาชาติรังสิตครับคู่แรกเปิดหัวมามีการต่อน้ำหนักกันสองปอนด์ครับมุมแดงตั้งต่อ สามสอง นะครับชื่อเขาจะมาก่อนอยู่แล้วนะครับบั้งไฟโก้ขวาจุกจิกเลย ส่วนน้ำเงินแสนซนเล็กสิงห์สอนรามครับช่วงหลังก็โอ้โหฟอร์มดีมากๆนะครับซ้าย ขวากับซ้ายนะครับคู่นี้ต่อน้ำหนักกันสองปอนด์ร้อยสองอยู่ที่แดงร้อยสี่อยู่ที่น้ำเงิน สามสองตั้งต่อบั้งไฟก็ผมว่าน่ารองนะ เออผมว่าน่ารองนะฝีมือความเร็ว ความเนียนความละเอียดความสวยงามอาจจะเป็นรอง บั้งไฟโก้แต่ว่าอาวุธแกครับอืมอาวุธแกอันตรายครับออกทีออกได้เป็นชุดแล้วได้น้ำหนักสองปอนด์ ส่วนเรื่องแหมฝีมือเองก็เป็นรองแต่ผมว่าเป็นรองไม่เยอะนะ ส่วนท่าทรหด แรงปลายจะดีกว่า ซ้อมเพชรยินดีครับผมออกรองเลยคู่แรกชอบแสนสนเล็กครับนี่ของดีจากภาคใต้เลยนะครับภาคใต้นี่หาตัวจับยากละส่วนคู่ที่สองครับ มุมแดงตั้งตั้งต่อสามสองนะครับขวาหนักๆอยู่ที่เก่งสยามครับไฟนี้ก็มาซ้อมเพชรยินดีส่วนน้ำเงินนี่ซ้ายชกฉลาดนะโอ้โหเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมาก เทวดาเล็ก รายนี้นี่เสียโบ๊ทเห็นชกที่ราชดำเนินไฟแรกที่ชวนมาอยู่ค่ายเลยนะครับชวนมาอยู่ค่ายเลยอ่ะคู่นี้นะครับ แหมรักพี่เสียดายน้องเลือกลำบากเหลือเกินคือชอบทั้งคู่อ่ะอืมอีกคนนึงก็ขวาหนักอีกคนนึงก็ซ้ายชกฉลาดนะครับ ทีต่อทีผมว่าแข้งขวาของเก่งสยามเนี่ยหนักกว่า อืมทีต่อทีผมว่าแข้งขวาของเก่งสยามหนักกว่า ก็ซื้อรูนี้ซื้อแผลนี่แหละครับออกต่อที่เก่งสยามครับส่วนคู่รองจัตุรัสโหตั้งต่อไม่ได้นะตามทรงแล้วตั้งต่อ ห้าสี่ ในการเจอกับปาตักนินย้ำแบบนี้ต้นๆถ้าไม่ร่วงเสียก่อนนะ ชอบไปปลายครับ ชอบไปปลายความดื้อเข่าในของจัตุรัสแต่ต้นๆผมว่ายังต่อไม่ได้ราคานี้ คู่เอกของรายการครับภาคสองดอกไม้ป่าเคยชนะมาที่มวยรอบสร้างอนาคตไทยเจอกับยอดกล้าอีกครั้งหนึ่ง ซ้ายกับซ้ายอะครับ อาวุธคล้ายกันทันกันแต่ผมยังดองมองว่าดอกไม้ป่าเนี่ย เขาจะแหมดูกล้าได้กล้าเสียมากกว่าแล้วดูฟอร์มเนี่ย ยังเหลื่อมๆที่ สม่ำเสมอกว่าหน่อยนะครับคู่นี้ก็ออกดอกไม้ป่า ออกดอกไม้ป่ามองว่าย้ำแค้นนะครับส่วนช่วงหลังของเพชรยินดีฝากไว้ที่เสือน้อยครับเสมาทองชาติเสือและก็เพชรสวนจันทร์ วันลุมพินีครับยอด ไอ คิว ฤทธิเดชฉลามดำ ธนูเงินบิลลาดินแล้วก็เพชรเมืองไทยอ่ะประมาณนี้นะครับสองศึกสองรายการนะครับเป็นความชอบเบื้องต้นนะครับถ้าสมมุติว่าไป แหมไปสวนกับพี่ๆท่านใดก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบเหมือนกันก็ตามๆกันมาแล้วก็ถ้าอยากลุ้นมวยกับเอกชุมพรนะครับเล่นกับผมสบายใจได้ at เอ็ม ยู สามแปดเก้า ครับใส่แอดข้างหน้า เอ็ม ยู สามแปดเก้า ฝากไว้ใช้บริการด้วยนะครับลุ้นมวยลุ้นเว็บพร้อมให้บริการทุกท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอบคุณครับสวัสดีครับ